สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อากาศดีดีจ้ะ อากาศยามแลงค่ะ มานั่งชมสวนด้วยกัน อันนี้พี่ Ladda จะแบบออกแบบให้เขาเป็นแบบต้นกลมๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เราจะได้มีสถานที่ปลูกดอกอื่นนะคะ ไม่ให้มัน คือไม่ให้มันแบบใหญ่ออกมาเราก็จะตัดมัน ใบมันจะตัดแบบให้มันอยู่ในรูปรูปทรงเดิมค่ะ วันนี้ได้โอกาสมาทำสวน มาชมสวนกับพี่ Ladda ค่ะ ดอกเอียงนี่มางามแท้ มันเอ็นเอียงไปหาอันอันนะ มันเอ็นเอียงไปหาแสงแดด กำลังบานเลยจ้ะ สีน้ำเงินเนาะนี่เนาะแม่นบ่ ดอกไม้สีน้ำเงินจ้ะเพื่อน นี่ละชีวิตกะ คนต่างถิ่นต่างแดนเนาะ อากาศดีๆกะมา enjoy สวน อากาศดีๆ ปลูกอิหยังก็ขึ้นจ้ะ เบิ่งเนี่ย สัตว์เลี้ยงข่อยข่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติ มันมากินผักข่อย สัตว์เลี้ยงข่อยตัวเขียวๆยาวๆอะนะ ตัวน่ารักน่ารักอะนะ อันนี้ก็ดีนะจ้ะนี่ แบบใช่ล่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นเชอรี่ คิดว่าเป็นต้นเชอรี่นะพี่ Ladda กินแล้วเอาเมล็ดมันวางลง แล้วก็มันใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มมาใส่กระถางจ้ะ นะคะ มีหลายอย่างเลย Enjoy สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีชมพูได้เลยนี่ ผักพี่ Ladda ปลูกใหม่แล้วจ้า นี่เอามาแปะนี่ เอามาแปะใหม่เนาะจ้ะ ก็คือว่า อันนั้นมันบ่ได้กินนะ สัตว์เลี้ยงพี่ Ladda กินหมด ตัวเขียวๆนะ สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักนะ เออ ที่นี่พี่ Ladda ก็เลยมาปลูกใหม่นะ ต้นหนอนสีเขียวๆนั่นแหม ต้องมาคอยส่องเบิ่งทุกมื้อเด้อจ้ะ เพื่อนพี่ Ladda ว่าให้ส่องเบิ่งซุมื้อว่า มันมีหนอนมาบ่ มันมีไข่เห็นไหม ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามันเป็นหนอนเลยเด้อแล้วว่า ก็ปลูกได้หลายอย่างอยู่จ้ะ ทุกวันทุกมื้อวี่เว้นพี่ Ladda ก็สิมาสอดส่องเบิ่ง อันนี้ปลูกให้เพื่อนนี่ ผักแพรว อันนี้จะเป็นต้นน้อยๆเนาะ อันเขาเอิ้นอิหยังเกาะหน่อไม้ฝรั่งอะแหม นี่ต้นหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะนี่ พี่ Ladda ปลูกมัน มันเป็นเม็ดเล็กๆกันแหม เออ โอ๊ยหน่อไม้ฝรั่งน้อยมาแล้วตัวนี้ น้อยๆๆน้อยๆเห็นไหม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ หน่อน้อยน้อยหน่อไม้ฝรั่งนี่ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใช่ล่ะ หน่อไม้ฝรั่งแม่จะมาแล้วแม่ เออคือน่ารักแท้นี่เด้เนาะนี่เห็นไหม หน่อไม้ฝรั่งพี่ Ladda เด้นี่ บ่เห็นนั่งส่องกล้องเจ้าของ เห็นเห็นเงาเจ้าของอยู่ในพุ่น อ้าวแล้วแต่แค่เป็นเงาเฉยๆหรอกอ่ะ มะเขือนี่ก็หน่วยน้อยๆเด้อจ้ะ นึกว่ามันมะเขือคางกบมันเป็นมะเขือหน่วยน้อยๆนั่นแหม คือแบบ อ้าวบอกตรงๆว่าเสียเวลาปลูก หมู่เขาให้เบี้ยมันมานึกว่ามันมะเขือคางกบแม่จ้ะมันบ่แม่น โอเคมาลุ้นๆผักที่ปลูกใหม่กันนะคะเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะมาสอดส่อง แมลงตัวหนอน สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในสวนนี่แหละ อันตัวขาวๆนั่นแหม ตัวขาวๆเขาเอิ้นแมงกะบี้เนาะปลิวแว่งๆๆๆนั่นแหม แมงกะบี้เห็นไหมอ่ะมาอัปเดตข้าวโพด พี่ Ladda คือตัดเขาออกเราจะเหลือไว้ต้นเดียวข้าวโพดนะเหลือไว้ถ้าเบิ่งมันสิเป็นหน่วยบ่แต่ว่ามันเป็นดอกอยู่เดะดอกไม้อันนี้มันดอกอิหยังนี่งามงามนี่เห็นบ่ดอกสีส้มหมู่พี่ Ladda ให้มาจ้ะก็จะมาตรวจถ้าใครอยากกินผักนะปลูกไว้นะต้องคุมไว้ไม่งั้นก็คอยมาตรวจ ตรวจว่าหนอนมันสิมาบ่นะมารบกวนบ่นะอากาศยามเย็นก็สิเย็นตั่วจักโมงแล้วนี่แต่ว่าหกโมงก็ยังบ่ทันได้ค่ำอยู่หกโมงทุ่มหนึ่งซี้นะวันหยุดก็หาเบิ่งผักเบิ่งหมี่ไป อันนี้เป็นดอกแล้วเด้อจ้าดอกบัวพี่ Ladda เด้อนี่เด้อดอกบัวพี่ Ladda ไปเวลน่ะเนาะหมู่ให้มาให้ให้มาก็เลยเอาเอาเบี้ยน้อยๆมันมาปลูกอยู่ในกระถางนี่นะเขาเป็นดอกแล้วเด้อจ้าพี่ Ladda เปลี่ยนน้ำมันมื้อเช้านี่ดอกบัวมันขึ้นมาแล้วแต่มันมองบ่เห็นจ้ะ ช่วงนี้ดอกไม้สวยๆก็ชื่นชมดอกไม้ไปจ้ะเพื่อน ซีไซเดสีวสัน สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เดเลียพิรดางามเนาะ ดอกเดเลีย ดอกเดเลีย เห็นไหมคือดอกทานตะวันเดนี่พิรดาว่า ดอกทานตะวันสวยๆ โอ้ย สวยงาม พิรดาเห็นมันมีแบบ มันบ่ มันเป็นกีบบ่แม่นกีบหลายชั้นนะอันนี้ ชั้นเดียวก็งามคือกันมั้ง เห็นมันมีแบบนี่นะแบบตุ่มๆหลายนะพี่ระดาเลยซื้อมัน ซื้อมันมา ก็เลยมาเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็สินั่งเบิ่งดอกไม้หั่นตั่ว นั่งเบิ่งดอกไม้สีเขียวเทิงๆหั่นตั่ว สิเฮ็ดหยังวันหยุดเนาะ แม่นจ้ะเพื่อน ข้อยยังเว้าม่วนบ่เป็น อิหยังก็อย่ามาทำโทษข้อยเด้อ <laughs> เอาแน่ ข้อยเว้าอีกแล้ว โอ้ยนะคะ สงสาร Ladda ด้วยนะคะ อย่าให้ Ladda พักผ่อนนะคะ ซั่วสิได้คลิปแต่ละมื้อแต่ละเว็น บางเทื่อก็อันบ่ให้ข้อยอันนี้เดะ ข้อยก็ตัดคลิปบ่ได้นะในแอปข้อยอะนะ โทรศัพท์ข้อยมัน อั่น เขาเอิ้นว่า อั่น memory มันเต็มหั้นนะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาหาพี่ Ladda เด้อ นี่ สิพานั่งเล่นอากาศดีๆงามๆนี่ ท่าพี่ต้นไม้อยู่เลาว่าเลาสิมาเล่นนำว่าซั้น นี่ดอกสีม่วงที่พี่ Ladda ถ่าย เห็นบ่ ดอกสีม่วง งามเนาะ จักมันดอกอิหยัง แต่พี่ Ladda ว่าสิย้ายมันออก มันมีหัวนะ ย้ายมันไป มัน มันแบบ มันบ่ตรงอะ มันสิแบบ มองหาแสงแดดหั้นนะ มองหาแสงแดดจ้า โอ้แล้วก็โชว์หมากแอปเปิลอีกก่อน หมากแอปเปิลนะ ดูปีนี้นะ หมากแอปเปิลดกๆเลยจ้ะ มันบ่ค่อย มันบ่ค่อยอันนั้น เปรี้ยวปานใดเด้อจ้ะเด้อ ออกแซ่บๆพี่ Ladda เอาไปตำ กินซุมื้อ กินหมากแอปเปิลน่ะ อ้าว ผลไม้ไม่ต้องซื้อต้องหาจ้ะ อะไร อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด เออ ก็ปีหมู่ข่อยกัน เนี่ยก็ปีอีกแล้ว โอ้ย ให้ข่อยเว้าอิหยังก็ให้ข่อยเว้าแหน่ หมู่ข่อยว่าอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดก็แม่นความเลาหั้นล่ะ เก็บกินผลหมากรากไม้นี่ เก็บกินหมากไม้คือลูกลิงนะ มึงเนี่ยของเล่นหมาข่อย โอ้ย มาส่องดูยายเลยลูก มาฉี่มาเข้ากล้องเร็ว คำที่ยายเร็ว กิมนั่นนี่ทอยเร็ว มาเร็ว อยากเข้ากล้อง กลางเว้นข่อยก็เข้าไปเลยได้เที่ยนึงเพิ่นว่า กิบยายทอยเร็วแว่จะทอยเด่น โอ้ย มันบ่มาหาข่อยซ้ำ ดอกไม้สวยๆนะคะ อันนี้ก็ดอกโป๊ยเซียนแบบชนิดพันธุ์เล็กค่ะเพื่อนๆ พันธุ์เล็ก พี่ Ladda เอามันออกมาไว้ข้างนอกนะคะ มีเซียนทั้งแปดในบ้านนะ ส่งความโชคดี มาหายาย Ladda ในเด้อ ถึกหวยถึกลอตเตอรี่นะ จะได้กลับไปหาอีแม่อยู่ไทยแลนด์ ส่งความรักถึงคนไทยทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกายสุขใจค่ะ โอ้ย อ่อนซ่อนดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังสิเอาผักมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ปลูกใหม่แล้วจ้า อันงวดที่แล้วบ่ได้กินเลยผักอะ ล็อกเก็ตพี่ Ladda สัตว์เลี้ยงตัวสีเขียวๆ มาหากินหมดยังวะ มันบินอยู่แถวนี้ล่ะ แม่มันน่ะ มันก็ไข่ล่ะ มันก็กินผักพี่ Ladda หมดตัว แบ่งกันกินตัวเนาะ เออ สัตว์เลี้ยงผู้น่ารักเนาะหมาทีเนาะ เอาละค่ะ วันนี้พี่ Ladda ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ